เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเป็นเสื้อสีฟ้า
ครับพี่น้องวันนี้เราจะพาชมบรรยากาศ
นะครับเสร็จแล้วก็มานั่ง ที่เก้าอี้ได้เลยนะครับผมรับถ้วยจานนะครับเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคแจกทุกคนนะครับทีมแดนเซอร์ของเราด้วยนะครับ
ลอกเบิ่งซะแล้ว
เจ้าหน้าที่เข้าอย่าลืมแจกถ้วยจานเด้อนะครับผมแจกชุดถ้วยจานด้วยนะครับรับป้ายชื่อนะครับจากทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับผมเสร็จแล้วก็นะครับเชิญมานั่งประจำเก้าอี้นะครับชุดชุดชุดถ้วยจานนี้นะครับเราจะใช้ตลอดจนหนึ่งฤดูกาลนะครับให้ทุกท่านรักษาเก็บไว้ดีๆนะครับผู้ใดเฮ็ดเสียนะครับหรือว่าบ่มีถ้วยบ่มีจานนะครับห่อสิบ่ได้กินข้าวน้ำหมูเด้อ
สวัสดีนะคะ ป้าก้อย ไปลบเขียนใหม่ ป้าก้อย
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้วยจานอันนี้
ลบเขียนใหม่เดี๋ยวนี้
ให้รักษาเท่าชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คืออ่ากินแล้วนะครับทำความสะอาดของเจ้าของ
เป็นยังไงพี่ไข่เนี่ยไปเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วบอก
ให้เรียบร้อยนะครับผมไม่
ยังเหมือนว่าเนี่ยมาคือจังเม็ดปีละเพิ่นกินดีๆเขาซุ่มตับเมียงตับหยังนั่น
เป็นภาระของคนอื่นนะครับผม นะครับประกาศดูแล
มาพูดได้ตามมาห้องศูนย์หล่นเดี๋ยวนี้
รักษาความสะอาดของเจ้าของให้เรียบร้อยเด้อนะครับเรียนเชิญนะครับเสร็จแล้วนะครับเชิญมานั่งประจำเก้าอี้ได้เลยนะครับวันนี้ถือว่าได้เห็นหน้าเห็นตาหลายผู้หลายคนนะครับทั้งคนใหม่คนเก่านะครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกทุกๆท่านเอาของมานั่งข้างหน้าก็เด้อนะครับเอ่ยไอ้ศิลปินเฮานะครับผู้ใดมานั่งข้างหน้าเพิ่นว่าสิถึงรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย นี่ว่าแม่นหมด มาแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศการประดมนิเทศของนัก ฟิลเตอร์เหรอ ฟิลเตอร์ทำไมสวยจังเลยเก๋เก๋มาก
สาธุ ให้ขอย่างน้ำแดง เอาเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับทุกทุกท่านเลยนะครับผมด้วยความเคารพนะครับเรียนเชิญครับมานางเนาะนะครับเป็นบรรยากาศนะครับที่วันนี้เขาเรียกว่าอบอุ่นเนาะนะครับได้มาเห็นหน้าเห็นตากันนะครับหลังจากที่เราห่างหายนะครับในการพักวงนะครับหรือว่าปิดฤดูกาลไปก็เกือบสองเดือนได้นะครับที่เราไม่ได้เจอกันแบบนี้นะครับเมื่อนี้ก็เป็น
เออแม้ว่าจะไม่มางงเลย
อีกเมื่อหนึ่งที่เป็นวันสำคัญนะครับของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรานะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยพบปะนะครับแล้วก็
โอ้ย บรรยากาศกำลังลงลงทะเบียน
จะได้เข้าซ้อมอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่เราแยกกันซ้อมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ทีมแดนเซอร์นะครับทีมทางอาจารย์นักดนตรีนะครับพร้อมกับศิลปินเรานะครับหลังจากที่แยกซ้อมกันมาเป็นเวลาเกือบเดือนนะครับเมื่อนี้ห้องกับสีมาซ้อม
เอาขี้เฮียออกกักเด็ด สวัสดี
รวมกันเนาะนะครับมาซ้อมใส่กันนะครับเพื่อ จะได้ เตรียมตัวนะครับในการเปิดฤดูกาล
เพิ่งกับว่าสนใจเฮาเลย
นะครับออกผลงานสู่สายตาของพี่ของน้องนะครับในปีที่สามนี้นะครับเสื้อรับแล้วนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับนะครับเฮาสิบ่ได้เห็นเปลี่ยนขึ้นเด้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับดูดีๆนะครับใส่รักษาความสะอาดของเจ้าของนะครับอย่าให้หายนะครับเสื้อตัวนี้แจกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแลของเจ้าของทรัพย์สินของตัวเองให้ดีๆนะครับ
อะไร วิดีโอเหรอ
เอาขึ้นมานางเด้อนะครับพี่อยากรู้เรียนเชิญข้างหน้านะครับคุณแม่บุญเลิศนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับผมเรียนเชิญคุณครูนะครับครูตาครูภูมินะครับที่ด้านหน้า นะครับเก้าอี้ด้านหน้าได้เลยนะครับผมนะครับพี่น้องเฮ้าผู้ใดแล้วแล้วก็เรียนเชิญเด้อนะครับเรียนเชิญนั่งนะครับประจำเก้าอี้ได้เลยนะครับเมื่อนี้นะครับนี่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราจะได้ทำร่วมกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นมาหอดมาถึงแล้วกับฟ้าวลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่ทางอาจารย์วิทยากรนะครับจะได้เดินทางเข้ามาถึงนะครับก่อนที่เราจะได้เริ่มกิจกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสัมภาระอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นของมีค่านะครับก็ให้เราดูแล รักษา รับผิดชอบเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อนะครับรวมถึงถ้าหากว่าวันนี้อาจจะมีกิจกรรมนะครับผมที่ได้ ลงลุกคุกข้างแน่เนาะเพราะฉะนั้นเท่ากับเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับในการเล่นกิจกรรมในการสันทนาการวันนี้ถือว่ายอดวัยนะครับกลับมาเป็นวัยสิบเจ็ด สิบแปดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาเองอาจจะไม่ได้ เล่นกิจกรรมแบบนี้มาโดนนะครับเราอาจจะไม่ได้พบกันไม่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันมานานนะครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาร่วมจอยถือว่ามาละลายพฤติกรรมร่วมกันเนาะนะครับถือว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทุกแผนกทุกฝ่ายนะครับคือครอบครัวของซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพ่อกับให้ฮักกันแพร่กันนะครับดูแลกันมีอย่างกระซอยเหลือกันขาดเหลืออีหยังนะครับจะให้คำปรึกษากันและกันเด้อนะครับเรียนเชิญนะครับเสร็จแล้วนะครับก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับถ้วยจานนะครับให้เราเก็บไว้นะครับให้ดี จะเริ่มใช้ตั้งแต่อาหารมื้อแรกนะครับในวันนี้เป็นต้นไปเลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มื้อเที่ยงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้วยจานนะครับเฮ้าสีนี่ให้ แก้วน้ำเรามีให้ช้อนส้อมเรามีให้ท่านแล้วนะครับให้ท่านรักษาความสะอาดนะครับกินแล้วนะครับพ่อแม่ให้เอาถิ่มเด้อกินแล้ว